คุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลามาติดตามสรุปข่าวเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ภาพบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นกันกับแพรวศินีนาสวัสดิ์ภูลค่ะบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกตอนนี้กลับมาเป็นกังวลกันอีกรอบหนึ่งนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 ที่ระบาดเป็นระลอกที่ 2 โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานำมาซึ่งความกังวลต่อเศรษฐกิจเพิ่มเติมเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะภาพรวมดาวโจนส์นะคะแม้ว่าจะปิดบวกได้เล็กน้อยแต่ว่า S&P 500 แล้วก็ NASDAQ 2 ดัชนีนี้เผชิญกับแรงเทขายทำกำไรค่ะตลาดปิดปรับตัวในแดนลบนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับสหรัฐตอนนี้หลายๆเมืองนะคะเริ่มพิจารณาประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์อย่างล่าสุดค่ะที่แคลิฟอร์เนียสั่งปิดสถานประกอบการบางประเภทไปแล้วนะคะมีทั้งบาร์ทั้งโรงภาพยนตร์หลังจากยอดติดเชื้อโควิด -19 พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งณปัจจุบันก็ไม่ได้มีแค่เพียงสหรัฐอเมริกาเท่านั้นอย่างในบ้านเราเองนะคะสถานการณ์ในบ้านเราหลังจากพบผู้ติดเชื้อเพิ่มก็ทำให้วันนี้เนี่ยกดดันต่อบรรยากาศการลงทุนตลาดหุ้นไทยเองก็เจอแรงเทขายทำกำไรนักวิเคราะห์ก็เริ่มประเมินถึงความเสี่ยงที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะทำให้หลายหน่วยงานนะคะที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานที่ทำหน้าที่ต้องประคับประคองพยุงเศรษฐกิจก็อาจจะต้องทำการบ้านกันอย่างหนักหน่วงมากขึ้นอย่างในเรื่องของการท่องเที่ยวเองจากภาพที่เราเริ่มกลับมาได้สักประมาณเดือนถึง2เดือนตอนนี้ก็มีหลากหลายประเด็นที่ต้องเฝ้าระวังกันมากขึ้นโดยล่าสุดค่ะรองนายกรัฐมนตรีดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะคะก็มีความเป็นห่วงเป็นใยผู้ประกอบการโดยเฉพาะในกลุ่มท่องเที่ยวที่อาจจะเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนที่เป็นซอฟท์โลนของแบงก์ชาติก็เลยได้มอบนโยบายให้กับผู้บริหารของธนาคารออมสินค่ะคุณวิทัยรัตนากรซึ่งเป็นผู้อำนวยการธนาคารออมสินคนใหม่เพื่อให้ธนาคารเนี่ยเป็นเสาหลักนะคะในการช่วยประคองเศรษฐกิจฐานรากขณะที่ดร.อุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าได้มอบหมายให้ธนาคารออมสินขยายวงเงินสินเชื่อซอฟท์โลน 100,000 ล้านบาทคิดอัตราดอกเบี้ย 2% วงเงินกู้ต่อรายไม่เกิน 50 ล้านบาทนะคะด้วยการปล่อยกู้ให้กับสถาบันการเงินเพื่อช่วยแก้ปัญหาสภาพคล่องกับเอกชนกลุ่มที่เหลือแล้วก็ให้สามารถจ้างงานต่อไปได้เหมือนเดิมซึ่งทางที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเองก็เตรียมจะพิจารณาในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ มาดูกันต่อนะคะที่เรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นกันบ้างค่ะตอนนี้หลายโบรกเกอร์ออกมาทบทวนปรับประมาณการเป้าหมายดัชนีปีนี้ใหม่หลังจากที่ภาพรวมเศรษฐกิจนะคะและการลงทุนอาจจะมีปัจจัยความเสี่ยงค่อนข้างเยอะล่าสุดทางบล.ไทยพาณิชย์จำกัดนะคะคุณผู้ชมคุณสุกิจอุดมสิริกุลกรรมการผู้จัดการเปิดเผยว่าฝ่ายวิจัยของทางโบรกไทยพาณิชย์เขาได้ลดเป้าหมายดัชนีหุ้นไทยปีนี้มาอยู่ที่ 1,428 จุด ปรับลดประมาณการกำไรบริษัทจดทะเบียนลงเหลือ 62 บาท 57 สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งสาเหตุก็เกิดจากแรงกดดันของโควิด -19 ที่จะกระทบต่อกำไรบริษัทจดทะเบียน เพราะว่าเศรษฐกิจก็ฟื้นตัวค่อนข้างช้ากว่าคาดไปมาก ขณะที่มุมมองในปีหน้านะคะก็มองว่าอาจจะเห็นการฟื้นตัวกลับมาหลังจากที่เราผ่านวิกฤตกันไปแล้วดัชนีตลาดหุ้นไทยหรือว่า SET Index ก็น่าจะเคลื่อนไหวอยู่สักประมาณ 1,430 จุด การเติบโตของกำไรบริษัทจดทะเบียนปีหน้าน่าจะพลิกกลับมาเป็นบวกได้ ซึ่งปัจจัยที่ต้องตามในประเทศตอนนี้ก็คือการปรับคณะรัฐมนตรีและทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ เนื่องจากมีผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนในระยะต่อไปโดยเฉพาะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ และการลงทุนโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ ก็ถือว่ามีหลากหลายประเด็นนะคะที่ยังคงผันผวนอยู่ในอนาคตอันใกล้นี้แต่เหนือสิ่งอื่นใดช่วงนี้ก็อาจจะต้องกลับมาเฝ้าระวังเรื่องของสุขภาพอย่างเข้มงวดต่อไปด้วยค่ะนี่คือทั้งหมดที่รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจด้านอื่นๆกันต่อค่ะ